สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมกัลยาณมิตรที่รักทุกท่าน ท่านผู้ฟังคะ บุญถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องสร้างขึ้นในชาตินี้ แต่ว่าด้วยหน้าที่การงานด้วยข้อจำกัดในการทำบุญ บางทีเราอาจจะไม่มีเวลา บางทีเราอาจจะไม่มีโอกาสในการทำบุญ แต่ท่านผู้ชมทราบหรือไม่ว่าบุญนั้นเกิดได้จากหลายๆอย่าง หลายๆปัจจัย หลายๆเหตุการณ์นะคะ แนวทางง่ายๆที่เราจะทำบุญง่ายๆนะคะ ทุกอย่างที่เราทำถือว่าเป็นบุญนะคะ อย่างเช่น ที่ง่ายที่สุดที่เราสามารถรักษาได้ก็คือการรักษาศีล ศีลที่สำคัญสำหรับประชาชนคนทั่วไป พุทธศาสนิกชนทั่วไปก็คือศีลห้า ศีลห้า การถือศีลห้าให้บริสุทธิ์นั้นให้เราสมาทานศีล ศีลมีอยู่5ข้อ ถึงแม้ว่าเราจะผิดข้อใดข้อหนึ่ง เราก็ยังเหลืออีก4ข้อ ถึงแม้ว่าเราจะทำผิดไป2ข้อ เรายังเหลือศีลอีก3ข้อ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีศีล เมื่อเรามีโอกาสเราก็สมาทานศีล เราก็รับศีลในขณะที่เราสมาทานศีลรับศีลนั้น ถือว่าเราเป็นผู้ที่มีศีลห้าบริสุทธิ์นะคะ ซึ่งก็ได้นำเสนอท่านผู้ชมไปแล้วว่า การสมาทานศีลนั้น การรับศีลนั้นนะคะ เวลาเราสมาทานศีล เราสวดมนต์ เราถือว่าเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ ทุกอักขระ ทุกบทสวดมนต์ที่เราสวดออกไปนั้น ถือว่ามีพุทธคุณมากมายนะคะ มากกว่าคนที่ไม่มีศีล ดังนั้นเราจึงสมาทานศีลก่อนที่เราจะอธิษฐานจิตหรือเราจะสวดมนต์นะคะ ผลที่เกิดขึ้นนั้นก็จะมีค่านับประมาณมิได้นะคะ อันนี้ต่อไปการทำบุญอย่างที่สองก็คือ อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ การคิดดีทำดี พูดสิ่งดีๆ ให้กำลังใจเพื่อน ทุกอย่างที่ออกจากปากเราขอให้เป็นสิ่งดีๆ เป็นสิ่งที่คนฟังแล้วชื่นใจ ทำให้ผู้ฟังเขาสบายใจนะคะ คิดไม่ดีเรายังทำได้ ทำไมการคิดดีมีผลต่อทั้งอัตราการเต้นของหัวใจ มีผลต่ออารมณ์ของเรา อารมณ์มีผลต่อร่างกายนะคะ มีผลต่ออัตราการเต้นของหัวใจ เราจะสังเกตว่า เวลาเราโกรธ หัวใจเราจะเต้นเร็วนะคะ เพื่อนๆ ท่านผู้ชม ดังนั้น ถ้าเรามีสตินะคะ ก็ขอให้หยุด พอเรารู้ตัวว่าเราคิดไม่ดีนะคะ เราทำสิ่งที่ไม่ดี ทำให้เรามีความรู้สึกไม่สบายใจ ไม่มีความสุข เราก็หยุดทันทีนะคะ ต่อไปบุญในทางที่3ก็คือการทำบุญ ทำทาน โดยการให้นะคะ การทำบุญทำทานโดยการให้ในที่นี้ เราให้ได้ ตามกำลังทรัพย์ของตัวเองนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน ไม่ใช่ไปหยิบหนี้ยืมสินมาเพื่อจะ มาทำบุญก็ไม่ถูกต้อง หรือการทำบุญเพื่อเอาหน้าก็ไม่ถูกต้องนะคะ เรามีน้อยเราก็ทำบุญน้อยนะคะ เราก็ได้บุญเยอะเหมือนกัน บุญเกิดจากจิตนะคะ จิตที่คิดจะทำบุญ จิตที่คิดจะให้มีความสุขแล้ว นั่นคือเราได้บุญเต็มที่ 100% นะคะ บุญอีกอย่างหนึ่งก็คือบุญในทางหนทางที่4ที่เราจะทำได้ก็คือทำบุญกับสัตว์ อย่างเช่นปล่อยชีวิตสัตว์ เลี้ยงดูสัตว์อย่างดีนะคะ เมื่อเรานำเขามาเลี้ยงแล้วเราก็ดูแล เขาอย่างดี ให้อาหารการกินเขาอย่างดีนะคะ อยู่เป็นเพื่อนเขา พูดคุยกับเขา เล่นกับเขานะคะ อันนี้ก็คือเราทำบุญกับสัตว์นะคะ บุญในหนทางอีกอันที่5ก็คือ บุญของการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อันนี้รวมถึงการ กินเจ กินมังสวิรัติด้วยนะคะ บุญอันนี้ก็คือ ทำได้ง่ายนะคะ ทำได้ง่าย เป็นการงดการฆ่าสัตว์ทรมานสัตว์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็ทำได้นะคะ บุญอันที่6ก็คือการสวดมนต์ การสวดมนต์นั่งสมาธิ เวลาเราจะสวดมนต์นั้น ที่สำคัญนะคะ ก็คือให้สมาทานศีล สมาทานศีล5รับศีล5ก่อนนะคะ เราจะถือว่าเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ เมื่อเราสมาทานศีลแล้ว เราก็สวดมนต์บทไหนก็ได้ที่เราชอบนะคะ ตามศรัทธาของเราเลยนะคะ อันนี้บทสวดมนต์นะคะ เมื่อเราสวดมนต์เราก็จะเกิดความสบายอกสบายใจ บทที่เราสวดก็จะเป็นบทที่ขลังนะคะ เป็น มีคุณทางพุทธมนต์พุทธธรรมนะคะ อันนี้ก็คือสมาทานศีลสำคัญก่อนสวดมนต์ก็คือสมาทานศีลนะคะ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์น้อมจิตใจให้เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนมีเมตตานั่นแหละนะคะ บุญหนทางที่เราจะทำบุญอีกอันที่7ก็คือให้อภัยผู้อื่น การให้อภัยนับว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะคะ การให้อภัยผู้อื่นที่สำคัญเราจะต้องให้อภัยตัวเองด้วยนะคะ เพราะเรา ก็เป็นคนธรรมดา มีโกรธ มีโลภ มีหลง มีสารพัดกิเลสในตัวเรานะคะ ดังนั้นอย่าลืมให้อภัยตัวเองด้วย แล้วก็ให้อภัยคนอื่นด้วยนะคะ ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องไปโกรธไปแค้นไป ชิงชังไปอะไรเขานะคะ อันนั้นคือธรรมดาของชีวิตคนนะคะ มีโกรธ มีโลภ มีหลงธรรมดานะคะ อะไรที่อภัยได้ก็อภัยไปนะคะ อีกอย่างหนึ่ง ก็คือบุญที่สำคัญที่สุดก็คือบุญกับพระที่บ้าน พระที่บ้านก็คือ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ้าเรามีคุณพ่อคุณแม่ผู้มีพระคุณอยู่ที่บ้าน เราก็ทำบุญให้ท่านนะคะ ทำกับท่านดีๆนะ ดูแลท่านนะ พูดคุยกับท่านนะคะ อันนี้ก็คือบุญ8อย่าง หนทางทำบุญ8อย่าง 8ทิศที่เราสามารถจะทำได้ง่ายๆนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้นะคะ ทุกคนทำได้ เลือกบุญในทางใดทางหนึ่งก็ได้นะคะ 8วิธีทำบุญง่ายๆ ทำเองที่บ้านนะคะ จะทำให้เราและครอบครัวมีแต่สิ่งที่ดี เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ <coughs> บุญอีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่มีเวลานะคะ อันนี้ทำได้ง่ายๆ Kru Jai ทำเป็นประจำนะคะเพื่อนๆ ก็คือถ้าเราเห็นเพื่อนทำบุญหรือคนอื่นที่เขาทำบุญนะคะ น้อมจิตน้อมใจอนุโมทนาบุญกับท่านนะคะ น้อมจิตน้อมใจอนุโมทนาบุญกับเขานะคะ อันนี้เป็นบุญเหมือนกันนะคะ ทำให้เราสุขใจณที่นั้นนะคะ ก็คือ อันนี้ก็ฟังมาจากครูบาอาจารย์นะคะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็จะแนะนำว่า น้อมจิตน้อมใจอนุโมทนาผลบุญกับท่านนะคะ กับคนอื่นนะคะ อย่างเช่น เมื่อก่อนที่ Kru Jai อยู่บ้านเราอยู่เมืองไทยนะคะ เวลา Kru Jai ขับรถไปทำงานอาจจะอยู่เชียงรายใช่ไหมคะ เชียงรายจะเป็นวิถีชีวิตที่น่ารักนะคะ ผู้คนยังทำบุญยังใส่บาตรข้างถนนนะคะ อย่างเวลา Kru Jai ขับรถผ่าน Kru Jai ก็จะน้อมใจว่า ขออนุโมทนาบุญ กับบุคคลที่เรามองเห็นที่เขากำลังใส่บาตรนั่นนะคะ ขออนุโมทนาบุญในการใส่บาตรในครั้งนี้กับบุคคลผู้นี้ เราก็เห็นเขาใช่ไหมคะ เราก็พูดไป อันนี้ท่านครูบาอาจารย์ท่านก็ได้แนะนำว่า เปรียบเสมือนเราได้ใส่บาตรจริงๆในวันนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็คือง่ายๆ อย่างเช่นเราขับรถผ่านไปเราเห็นแม่ค้าหรือว่าเราเดินไปเราเห็นแม่ค้า ที่เขาขายดอกบัวสวยๆนะคะ เราไม่มีโอกาสไปวัด เราไม่มีโอกาสไปทำบุญ แล้วก็น้อมจิตน้อมใจว่าโอ้ดอกบัวนี้สวยจังเลย เราก็คิดไปว่าเรา มอบถวายดอกบัวนี้แด่เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชาแบบนี้เราก็นึกไปนะคะ จะทำให้เรามีจิตใจที่เมตตาโอบอ้อมอารีนะคะ จะทำให้เรามีความสุขณเวลานั้นนะคะ อันนี้ก็คือบุญง่ายๆเลยนะคะ ที่เราสามารถจะทำได้ บุญอีกอย่างหนึ่งที่เราทำได้ง่ายๆก็คือรับฟังเพื่อน รับฟังคนรอบข้างที่เขามีปัญหา เขาพูดคุยกับเรา เขาแค่ต้องการระบายนะคะ อันนี้ก็เป็นบุญเหมือนกันนะคะ บุญที่เราสามารถทำได้ง่ายๆ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นบุญหมดนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ขออนุโมทนา การเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทาน ขอบคุณ ขอบพระคุณ 8 วิธีทำบุญง่ายๆ ทำเองที่บ้าน ทำให้เราและครอบครัว จะมีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นแน่นอน ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแด่ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตร ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผลพบเจอแต่โชคลาภ สิ่งดีๆ มีความสุข คุณพระคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่าน ธรรมะสวัสดีค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากธรรมพรชาแนล บาย Kru Jai ค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ กัลยาณมิตรทุกท่าน